สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่จะมาพูดคุยในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจ แต่วันนี้ก็คือจะขอพูดในประเด็นที่น่าสนใจในหลายคนนะคะ ในเรื่องของ7เทคนิคการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ให้ตัวเองได้เป็นคนที่มีเสน่ห์ให้คนอื่นเขาชอบเรานะคะเขารักเขาชอบเราไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนชอบเรานะคะ วันนี้ก็คือจะขอมาพูดคุยประเด็นนี้นะคะ โดยเชื่อว่าในหลายคนนั้นก็คือสนใจที่อยากที่จะพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ ว่าเราจะนั้นจะมีเทคนิคการพัฒนาบุคลิกภาพอะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือ เราต้อง พัฒนาแก้ไขที่เราต้องเป็นคนฟังที่ดี นะคะ การเป็นคนฟังผู้ฟังที่ดีนั้นคือมันดียังไง ดีในกรณีที่เวลาที่เราไปพูดไปคุยกับใครก็ตามนะคะสาวๆ ก็คือเวลาที่ มีคนพูดกับเรามาแล้วทีนี้เราก็คือตั้งใจฟังเขาเราฟังเขาจบอะไรต่างๆ ก็คือทุกคนนะคะ เวลาที่เขาพูดออกมาแล้วเขาก็หวังที่จะว่าผู้สื่อสารผู้ฟังนั้น ตั้งใจฟังเรานะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าบางคนนั้นคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟังอะไรต่างๆ มันทำให้เวลาที่เราไปพูดคุยกับใครเขาก็เหมือนกับแบบว่าเราไม่ค่อยมีความอดทนที่จะรับฟังดังนั้น เราต้องฝึกความอดทนในการที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือต้องเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต ถามว่า เราต้องทำในสิ่งที่แบบว่าเราสนใจเราชอบเราอะไรต่างๆ เพื่อนๆเคยฟังเคยเห็นไหมคะเวลาที่เราไปพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่คนนั้นน่ะเขาแบบเหมือนเป็นคนมีความรู้แล้วพูดอะไรไปก็คือเขารู้เขาแบบแนะนำเราดีอะไรต่างๆ นี่คือมันเป็นบุคลิกภาพอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ คนอื่นนั้นอยากที่จะพูดจะคุยกับเรา เคยมีบางคนนะคะที่แบบว่าที่พิมพ์รู้จักนะคะ ก็คือเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้มากๆ ก็คือมันทำให้แบบเวลาที่พิมพ์คุยกับเขาเหมือนเขามาเติมเต็มความรู้เรา ดังนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่แฟนๆนั้นคือจะต้องแบบ หาความรู้หาข้อมูลหาในสิ่งที่แบบว่า เป็นสิ่งที่แบบเป็นความรู้ให้กับตัวเอง อย่างน้อยๆก็คือเวลาที่เราพูดคุยกับคนอื่น เขาก็อยากที่จะพูดคุยกับเราเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเพราะว่าเรามีความรู้เราสามารถไปแชร์ไปเติมเต็มให้กับกันและกันได้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะในเรื่องของการเป็นคนมองโลกในแง่ดี เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าการเป็นคนมองโลกในแง่ดีนี่คือมันมีอิทธิพลมากๆนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าทุกๆคนนะคะ อยากที่จะพูดจะคุยกับคนที่เขามีทัศนคติด้านบวก เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เราคงจะไม่อยากจะคุยกับใครที่แบบว่ามีทัศนคติด้านลบ พูดจาลบๆ พฤติกรรมลบๆตลอด เราก็ไม่อยากเข้าใกล้นะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราพูดเราคุยกับเขาแล้วเราจะเห็นทันทีว่าเขาเป็นยังไง โอ้คนนี้ชอบนินทาคนอื่น ชอบว่าร้ายคนอื่น คิดแย่มากอะไรต่างๆ เราก็ step away นะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เรานั้นจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ให้ตัวเองนั้นเป็นคนมีทัศนคติด้านบวกนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ข้อต่อมานะคะ เป็นคนที่รู้จักที่จะชื่นชมคนอื่น รู้จักที่จะให้กำลังใจผู้อื่น อย่างกรณีที่แบบว่าเราเจอเพื่อนๆฝูงๆที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ว่าประสบความสำเร็จจากโปรเจกต์อะไรต่างๆ ตอนนั้นอยากที่จะไปพูดไปคุยไปชื่นชมไปให้กำลังใจเขา เพราะบางคนนั้นคือเขาอยู่ในภาวะที่แบบว่า ท้อไม่มีกำลังใจอะไรต่างๆ ก็คือเหมือน ผิดหวังจากในหลายๆเรื่องอะไรต่างๆ ก็คือหากเราไปให้กำลังใจหรือว่าอะไรเขา เขาก็รู้สึกดี เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้คนนี้เขาแบบดีนะอะไรต่างๆ รู้จักที่จะให้กำลังใจเราในยามที่เราท้อเสียใจหรือว่าอะไรต่างๆ ทุกคนนะคะต้องการ ดังนั้นการที่เราจะพัฒนาบุคลิกภาพของเรานะคะ ข้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะคะ ข้อต่อมานะคะในเรื่องของ การที่แบบเรารู้จักที่จะเคารพผู้อื่น เคารพยังไง ทุกคนนะคะต้องการที่จะให้คนอื่นปฏิบัติต่อเรา อย่างดีๆ คุณต้องคิดนะคะว่าคุณต้องปฏิบัติต่อคนอื่นดีเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องรู้จักที่จะเคารพคนอื่น รู้จักที่จะพูดดีกับคนอื่น รู้จักที่จะทำดีกับคนอื่น เพราะเราก็ต้องการให้คนอื่นเขาพูดจาดี ทำดีกับเรา รู้จักเคารพเราอะไรต่างๆ ดังนั้น เราต้องเริ่มที่ตัวเรา เราต้องทำ เราต้องรู้จักที่จะเคารพคนอื่นนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะคะ ข้อต่อมานะคะ ในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองนะคะ นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่เฟกตัวเองบางครั้งนะคะ เราก็คืออยากที่จะให้เพื่อนๆ อยากให้คนอื่นเขารักเขาชอบเรา เราพยายามอย่างมากที่จะเฟกตัวเองอะไรต่างๆ แต่เรื่องนี้มันก็ไม่โอเคนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองจนสุดโต่งอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเราต้องดูในความเหมาะสมนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆเราจำเป็นที่จะแบบว่าต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ก็คือดูที่กาลเทศะดูที่หลายๆอย่างโอกาสอะไรต่างๆด้วยนะคะ มันต้องทุกอย่างมันต้องคือสัมพันธ์กับ ฐานที่กาลเทศะอะไรต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่จะรู้จักสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ เวลาที่แบบว่าเวลาเราพูดคุยกับใครก็ตาม เราจะรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้หรือว่าผู้หญิงคนนี้เขาดูเหนียมอาย เขาดูไม่มีความมั่นใจพูดจาอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เราแบบหงุดหงิดอะไรต่างๆนะคะ เราก็ไม่อยากพูดอยากคุย เพราะว่าพูดไปก็เหมือนกับว่าเขาแบบ ไม่มั่นใจตัวเองเอาเสียเลยทำให้เราแบบว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่เวลาที่เราพูดคุย ดังนั้นถึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่เรานั้นจะต้องฝึกตัวเองให้ตัวเองนั้นมีความมั่นใจ เวลาเริ่มจากการฝึกจากน้อยๆนะคะ จากในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ จากเดิมที่แบบว่าเราอายที่จะแต่งแบบนี้แบบนี้ทั้งๆที่แบบว่าเราจำเป็นต้องแต่ง แต่ว่าก็คือเราก็คือเริ่มพัฒนาตัวเองจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ ในการสร้างความมั่นใจ ไปในแต่ละวันแต่ละวันนะคะแต่นี้เราก็มาดูว่าแต่ละอาทิตย์นั้นเราพัฒนาไปแค่ไหน เราสร้างความมั่นใจไปแค่ไหน ก็คือมันจะ เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะคะนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะการที่มีความมั่นใจนั้นมันสื่อสารในทางการพูดจาการแสดงออกหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็อยากที่จะพูดกับจะคุยกับคนที่เขามีความมั่นใจ มีความกล้าคิดกล้าทำอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆนั้นก็คือจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็น 7 ข้อหลักในการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ก็ขอแรงกายแรงใจเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันแค่นี้เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ